กระรอก กระรอก บ่าย 4 โมง จะมาตลาดดงตาลสัตหีบ วันนี้ดีจังฝนไม่ตกไม่มีแดดด้วย ดูบรรยากาศ ไปวัด หลวงพ่ออีนะครับ ตลาดสัตหีบ มันพาหมามาเดินเล่น น่ารัก น่ารักจัง ชื่ออะไรครับเนี่ย แองเจิลน่ารักจัง อันนี้ก็จุกเสม็ดนะครับ ที่จอดเรือจักรีนฤเบศร คนมาเที่ยว นั่งเล่น ปู หญ้าเทียม มีปลาโลมาพ่นน้ำด้วยมาครั้งที่แล้วไม่พ่นน้ำ ปลาโลมาพ่นน้ำ เด็กเล่น พ่นน้ำด้วยอ่ะ ครั้งที่แล้วไม่เปิดน้ำพ่น ซึ่งเขามีคาเฟ่ ปิดแล้ว เนี่ยเขามีคาเฟ่อยู่ คาเฟ่เขาเปิดไอ้ 8:30 ถึงบ่าย 4:30 ใกล้ปิดแล้ว กลางอ่าวคอฟฟี่ อีก10 นาที อีก10 นาที 16:30 น.เขาปิดแล้ว เขามีประตูอยู่ โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเค